สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ
เรียบร้อยบ่
ชุดนี้มาพร้อมยางโยโกฮาม่า สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ
นี่แม็กฟังยังอ่ะ
ชุดนี้แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมมิตซูขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาเสริมหล่อเป็นออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก สวยๆอีกหนึ่งชุดค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ จ๊ะเอ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ออน เมื่อกี้หนูเห็นอิงออนในรถไฟฟ้า
จ้า ก่อนปิดร้านนะคะ ออฟโรดสายลุยสวยๆอีกหนึ่งชุดนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลยสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะแวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ